ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเป็นอีกปีที่คอหนังต้องตื่นเต้น เพราะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากทั้งฮอลลีวูดและทั่วโลกที่เตรียมเข้าฉายแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นภาคต่อจากหนังดัง โปรเจกต์ใหม่จากผู้กำกับยอดฝีมือระดับตำนาน หรือหนังกระแสแรงตั้งแต่ยังไม่ฉาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู สิบ อันดับหนังที่คอหนังอยากดูมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ปีที่มีหนังฟอร์มยักษ์รอคิวฉายกันให้เพียบ มาดูกันว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลย การกลับมาอีกครั้งของสายลับอีธานฮันและผองเพื่อน ที่จะมาสานต่อภารกิจเสี่ยงตายที่มีโลกเป็นเดิมพัน ใน Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ
You've always been on the right side, brother. I have no regrets. Neither should you.
การกลับมาอีกครั้งกับภารกิจสุดระห่ำของทอมครูซพร้อมทัพนักแสดงที่จะมาระเบิดความมันส่งท้ายภารกิจเสี่ยงตายเดิมพันสูงของอีธานฮัน ทั้งการไล่ล่าสุดระทึก การดำน้ำลึกสำรวจซากปรักหักพังใต้น้ำ ไปจนถึงการต่อสู้ท้าทายแรงโน้มถ่วงกับเครื่องบินใบพัด แม่ทอมครูซอายุ หกสิบสอง แล้วนะ แต่ยังแสดงผาดโผนได้แบบชิวๆคนอายุ ยี่สิบ อายไปเลยครับ แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องย่ออย่างเป็นทางการของหนังเรื่องนี้ แต่จากตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาก็พอจะทำให้รู้ว่าในภาคนี้จะสานต่อเรื่องราวตอนจบของ Mission Impossible Dead Reckoning ของปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง อีธานฮันและทีม ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเผชิญภัยคุกคามจากปัญญาประดิษฐ์ โดยเขาต้องเดินทางข้ามโลกเพื่อตามหากุญแจควบคุม Entity ให้เจอ เพื่อทำลายและเผชิญหน้ากับแกเบรียลสายลับคู่ปรับเก่าของอีธานที่ยังคงรอต่อกรกับเขาในภารกิจครั้งนี้ ซึ่งชะตากรรมของทุกคนในโลกจะกลายเป็นความรับผิดชอบของอีธาน หนัง live action ที่สร้างจากเกมยอดฮิต A Minecraft Movie
The Pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Yeah, right.
No! And that was the only one I had.
A Minecraft Movie เป็นหนัง live action ที่สร้างขึ้นจากเกมยอดฮิตในชื่อเดียวกันของค่าย Warner Bros. Pictures ที่หลายคนรอคอยมาอย่างยาวนาน ในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนักแสดงตลกชื่อดังอย่างแจ็คแบล็กมารับบทเป็นตัวละครสตีฟ ชายชุดสีฟ้าที่เหล่าเกมเมอร์ Minecraft รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี การมาของแจ็คแบล็กก็การันตีความปั่นฮาสนุกไม่แพ้หนังเรื่องอื่นของเขาแน่นอน นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นนักแสดงชื่อดังอย่างเจสันโมโมอา เคทแมคคินนอน และเอมมาไมเออร์ มาร่วมผจญภัยอยู่ในโลกทรงเหลี่ยมแห่งนี้ด้วย แม้ว่าตอนนี้หนังปล่อยตัวอย่างออกมา เหล่าแฟนเกมจะไม่ชอบสุดๆ เพราะอยากให้ทำเป็นแอนิเมชันมากกว่า แต่ผมว่าเรารอดูหนังตัวเต็มดีกว่าครับ มันอาจจะสนุกกว่าที่เราคิดก็ได้ ปฐมบทไตรภาคใหม่ของหนังชุดไดโนเสาร์ฟอร์มยักษ์ Jurassic World Rebirth
Hunt.
None of what you just said is good.
แม้ว่าหนังไตรภาค Jurassic World จะถูกวิจารณ์ไปต่างๆ นานา แต่รายได้ของหนังทั้ง สาม ภาคก็ก้าวผ่านหลักพันล้านเหรียญทุกเรื่อง นั่นคือบทพิสูจน์ว่ายังมีแฟนหนังชื่นชอบแฟรนไชส์นี้อยู่ ดังนั้น Universal Pictures ก็ได้สานต่อแฟรนไชส์นี้อีกครั้งใน Jurassic World Rebirth หนังไดโนเสาร์ภาคใหม่ที่แฟนหนังลอยคอ เฮ้ย รอคอย ในภาคใหม่นี้จะได้นักแสดงชุดใหม่ พาเราผจญภัยไปในโลกที่มีไดโนเสาร์อยู่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมด หนังได้สการ์เลตโจแฮนสันมารับบทนำ แถมดูจากตัวอย่างหนังแล้ว สการ์เลตได้บู๊ระห่ำกับไดโนเสาร์อย่างแน่นอน และในภาคนี้ได้แกเรตเอ็ดเวิร์ดที่เคยกำกับ Rogue One มานั่งแทนผู้กำกับอีกด้วย ใน Jurassic World Rebirth จะเปลี่ยนโทนเรื่องที่เคยเน้นตัวละครหนีตายจากไดโนเสาร์มาเน้นไปที่ภารกิจของตัวละครที่ต้องออกเดินทางไปยังเกาะลึกลับ เพื่อตามหา ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ยักษ์แทน ภาคนี้ถ่ายทำที่ไทยด้วยนะครับ เราจะได้เห็นฉากในไทยกี่ฉากกันนะ ไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ สาม กรกฎาคมนี้ หนัง live action ของเจ้าหญิงดิสนีย์ระดับตำนานที่ทุกคนรอคอย Snow White
Wait, wait.
It's a human.
What did you think I was?
นี่คือหนัง live action ที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ของดิสนีย์ในชื่อ Snow White และคนแคระทั้ง เจ็ด Snow White ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนัง live action เจ้าหญิงดิสนีย์ที่หลายคนรอคอย แต่ก็ต้องผิดหวังอีกครั้งเหมือนดังเช่น The Little Mermaid เพราะ Snow White ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้เรเชล เซกเลอร์ นักแสดงสาวปากสุดแจ๋วมารับบทเป็น Snow White นักแสดงสาวที่ไม่ได้มีผิวขาวเหมือนดังชื่อ Snow White และไม่ได้สวยถึงขั้นเลอโฉมกว่าราชินีใจร้าย และคนที่มารับบทเป็นราชินีใจร้ายก็คือเกากาดอต นักแสดงสาวที่ทุกคนลงความเห็นว่า สวยกว่าเรเชลเซกเลอร์แน่นอน กัปตันอเมริกาภาคที่ สี่ ที่ไม่มีกัปตันสตีฟโรเจอร์ กัปตันอเมริกา Brave New World กัปตันอเมริกาศึกฮีโร่จักรวาลใหม่
Come and get me!
จากความลงตัวของซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ทำให้ Marvel Studio ตัดสินใจทำกัปตันอเมริกาภาคที่ สี่ ที่มีแซมวิลสันเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ และในภาคนี้ Marvel ก็หมายมั่นปั้นมือให้แซมวิลสันนี่แหละ เป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มฮีโร่อเวนเจอร์ หนังได้แอนโทนีแม็กคีมารับบทเป็นแซมวิลสันเหมือนเดิม แถมยังได้นักแสดงรุ่นเก่าอย่างแฮร์ริสันฟอร์ดมารับบทเป็นแทสเดียสลอสหรือเรดฮักอีกด้วย หลังจากได้พบกับแทดเดียสลอส ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา แซมวิลสันกัปตันอเมริกาคนใหม่ก็พบว่าเขากำลังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างประเทศ ทำให้เขาต้องค้นหาสาเหตุเบื้องหลังของเหตุการณ์อันเลวร้าย ก่อนที่โลกทั้งใบจะลุกเป็นไฟด้วยแผนการของวายร้ายคนใหม่ การรวมตัวครั้งใหม่ของเหล่าฮีโร่สายเทาแห่งจักรวาล เอ็ม ซี ยู Thunderbolts
This has makings of team that can raise to glory.
Thunderbolts เป็นหนังรวมตัวฮีโร่สายเทาของจักรวาล เอ็ม ซี ยู เรื่องล่าสุดที่จะเข้าฉาย หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับ เพียงแค่หนังปล่อยทีเซอร์ออกมา เหล่าคอหนังก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า หนังโคตรน่าดู นี่แหละหนังฮีโร่ที่เราต้องการ Thunderbolts จะเป็นการรวมตัวทั้งฮีโร่สายเทาและอดีตวายร้ายที่ประกอบไปด้วย เยเลนา Winter Soldier Red Guardian ยู เอส Agent Ghost Taskmaster Valentina และปิดท้ายด้วย Sentry ฮีโร่พลังโหดคนใหม่ที่มีพลังอย่างกับซุปเปอร์แมน ถ้าเราได้ดูตัวอย่างแล้วเราจะเห็นว่าแก๊งนี้ถูกใครบางคนเรียกมาทำภารกิจบางอย่าง แต่มันกลับเป็นกับดักเพื่อสังหารทุกคน ใครกันคือคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วพวกแก๊งฮีโร่สีเทาจะเอาตัวรอดเช่นไร เราต้องรอดู โอ้ยแค่พล็อตเรื่องก็น่าดูกว่ากัปตันอเมริกาภาคสี่แล้ว หนัง live action ที่สร้างมาจากแอนิเมชันมังกรชื่อดังของค่าย DreamWorks How to Train Your Dragon How to Train Your Dragon ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เป็นหนัง live action ที่สร้างมาจากแอนิเมชันมังกรชื่อดังที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว หนังได้เมสันเทมที่เคยฝากผลงานได้ The Black Phone มารับบทเป็นฮิคคับ และยังได้เจอราร์ดบัตเลอร์มารับบทเป็นสโตอิก พ่อของฮิคคับ และหัวหน้าแห่งหมู่บ้านเบิร์ก เรื่องราวยังคงเล่าถึงการผจญภัยของฮิคคับ หนุ่มไวกิ้งผู้กล้าหาญและเจ้าเขี้ยวกุดมังกรเพลิงนิล สองคู่หูต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนและมังกรให้แน่นแฟ้น พร้อมกับป้องกันหมู่บ้านเบิร์กจากศัตรูที่หวังจะทำลายความสงบสุข แฟนๆ อาจตั้งคำถามว่า หนัง live action จะสามารถเทียบความลึกซึ้งของแอนิเมชันได้หรือไม่ แต่ด้วยความตั้งใจจากทีมงานเดิม และนักแสดงที่ cast มาอย่างดี หนัง live action เรื่องนี้ทำเงินเกินพันล้านเหรียญแน่นอน หนังทีมฮีโร่เรื่องใหม่ของ Marvel Studio The Fantastic Four First Steps The Fantastic Four จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่
Ben has always been a rock. Johnny is Johnny. Hi. And I am right.
ดูเหมือนว่า The Fantastic Four ฉบับของ Marvel Studio จะเป็นความหวังใหม่ของ Marvel Studio อย่างแท้จริงครับ เพราะหลังจากที่ Fantastic Four ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้แฟนๆ ได้รับชม ยอดวิวก็ถล่มทลาย The Fantastic Four เวอร์ชันนี้ถือว่าเป็นการยกเครื่องใหม่ โดยการสร้างโลกใหม่ให้กับเรื่องราวนี้เป็นสไตล์ย้อนยุคเหมือนยุค หกสิบ แต่มีเทคโนโลยีสุดล้ำ หนังได้เปโดร ปัสคาลมารับบทเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติก วานิสซา เคอร์บี้มารับบทเป็น Invisible Woman โจเฟสควินมารับบทเป็น Human Torch อีบอนมอส บัสเลสมารับบทเป็น The Thing ส่วน The Fantastic Four First Step จะเกี่ยวข้องยังไงกับด็อกเตอร์ดูมที่รับบทโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ แล้วทีมนี้จะร่วมกับศึกครั้งใหม่ใน Avengers Doomsday หรือไม่ เราต้องรอดู ฝ่าฝูงซอมบี้หลังโลกล่มสลายใน twenty-eight Years Later
Eyes drop, they will get the top of you. Boot, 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 boot.
นี่คือหนังเรื่องที่ สาม ในแฟรนไชส์ซอมบี้สุดมันของค่าย Sony Pictures ที่ได้แดนนี่บอยกลับมารับหน้าที่กำกับ แถมยังได้แอรอนเทเลอร์จอห์นสันที่เพิ่งรับบทเป็นเคลเวนเดอะฮันเตอร์มารับบทนำ ถ้าใครได้ดูตัวอย่างหนังแล้วจะเห็นเลยว่าหนังมีบรรยากาศที่มีความดิบเถื่อนใกล้เคียงสองภาคแรก รวมถึงภาพฝูงซอมบี้ดูโหดและรุนแรงน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม Twenty-eight Years Later จะเล่าเรื่องราว ยี่สิบแปด ปีให้หลังจากเชื้อไวรัสมหาภัยได้หลุดออกจากห้องทดลองอาวุธชีวภาพ และตอนนี้ผู้คนบางส่วนได้หาวิธีใช้ชีวิตร่วมกับกลุ่มผู้ติดเชื้อ หนึ่งในนั้นคือกลุ่มผู้รอดชีวิตบนเกาะเล็กๆ และแล้วหนึ่งสมาชิกของกลุ่มได้เดินทางออกจากเกาะมุ่งหน้าสู่ใจกลางอันมืดมิดของแผ่นดินใหญ่ และได้พบกับความลับและความสยดสยองที่ไม่ใช่เกิดขึ้นกับผู้ติดเชื้อเท่านั้น แต่จะส่งผลถึงผู้รอดชีวิตคนอื่นๆด้วย หนังซูเปอร์ฮีโร่ของจักรวาล ดี ซี ที่ ซี อี โอ เจมส์กันเลือกที่จะหยิบมาเล่าเป็นเรื่องแรก ซูเปอร์แมน
Home. Take me home.
หนังซูเปอร์แมนภาคใหม่ของเจมส์กันที่กระแสแรง ถึงขนาดที่ตัวอย่างหนังมียอดวิวพุ่งทะลุหลัก สิบแปด ล้านครั้งภายในเวลา สิบสาม ชั่วโมง บอกได้คำเดียวว่านี่คือหนังฮีโร่ที่จะมากอบกู้ ดี ซี Studio ก็ไม่ผิด เมื่อเจมส์กันก้าวเท้าขึ้นมารับตำแหน่ง ซี อี โอ ร่วมของ ดี ซี Studio เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมประกาศยกเครื่องจักรวาลหนังซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย ดี ซี ใหม่ทั้งหมด ซูเปอร์แมนถือเป็นโปรเจกต์ที่เจมส์กันหยิบเอามาทำเป็นเรื่องแรก ซูเปอร์แมนเวอร์ชันนี้มีกางเกงในสีแดงอยู่ข้างนอกเหมือนกับ comic เลยนะ แถมยังมีฮีโร่คนอื่นๆมาร่วมสมทบมากมายอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนังเปิดตัวจักรวาล ดี ซี ฉบับเจมส์กันที่โคตรน่าดูเลยครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับหนังที่คอหนังอยากดูมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่าปีนี้มีแต่หนังน่าดูทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังภาคต่อที่ทุกคนรอคอย หนังจากผู้กำกับยอดฝีมือระดับตำนาน หรือเซอร์ไพรส์จากโปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจกลายเป็นหนังฮิตแห่งปี แล้วคุณล่ะ เรื่องไหนที่คุณรอคอยมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์หนังดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 